Sorry ass D J.
มันแรงเกินไปไง
อะไรแรงเกินไป
ไฟ ลมลมไม่ไฟ
คนที่อะไรทาแป้งแค่ที่นมเนี่ย ถามจริงอะ เชฟถามจริงอันนี้ข้าวต้มหมูหรือหมูหมูใส่ข้าว
ใช้ หมูใส่ข้าว ข้าวต้มหมูไงเราไม่ได้มานั่งกินข้าวเฉยๆเราต้องการกินหมูที่มันนุ่ม
ข้าวมีอยู่หน่อยหนึ่งหมูเต็มหม้อเลยเนี่ยนะ
อ้าวถูกต้องอ่ะ มันไม่มีที่อื่นไงใครก็จะมาขายให้เรากินอย่างนี้ ถูกไหม ขายแล้วขายเรากินอย่างนี้ก็ก็คงได้กำไรบานแล้วมั้งแม่
ก็จริง
อ่ะนี่ไงล้างล้างล้างบวยหน่อย ล้างบวย
สับเลยว่าล้างบวย
อ่ะเป็นไงเดี๋ยวรอเดือดพึบ ชิมรส ก็ตามตามชอบเราก็ ซีอิ๊วขาว
มีกระเจียวเทียมไหมเนี่ย
เอามีที่
เอามีกระเจียวเทียมเลย
กระเจียวเทียมเรามีอยู่แล้ว
กระเทียมเจียวไม่ช่วยกันเลย
<laughs>
ถึงไหนแล้วเนี่ยเชฟ
อ่ะก็รอใส่ข้าวแล้วคอมพิวแล้วเดี๋ยวผักลงก็จบแล้ว
เขาต้มมึงนี่หมูก้อนเบิ่มเลยนะ
อ่ะ สูตรกู
ไม่เน้นข้าวใช่ไหม
ไม่เน้นข้าว
อันนี้ของจริง
ของจริงทำขายทำงี้ได้นะ จะใส่หมูก้อนเดียว เดี๋ยวไม่ได้กำไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองปรุงดูลอง ว่าจะหมูสีสวยอยู่นะ
เมื่อวานเล่นตะปูไปเหลือปวดขาหมดเลย อย่าไปเล่นบ้านนาโต น้ำส้มยายค่ะ
ใส่ไปเลย สำเร็จรูปสำหรับการมาทริปแบบนี้นะมันต้อง
ใช่ ทำมาเลย
ทำมาเลยนะ
ใส่น้ำก่อน
ถ้าไม่ทำมาแล้วเราเรามาเจอเตาอย่างนี้เราไปไม่ได้อะ
อืม
ไม่ใส่ใส่กาแฟก่อนยังไม่เวฟเลยเนี่ยมันก็มันก็เปิดไม่ได้มันไม่
ใส่มากมันเลี่ยน
แค่นี้พอเลี่ยน
ร้อนไง
อืม
ความโง่ของพี่แหละ
สวยงามอ่ะ
กูผิดเองแหละ บอกพี่ไม่
เรามาทริปนี้นะแบบว่า
อ่า
เตรียมมาเลยเนาะหั่นหั่นทุกอย่างมาให้เรียบร้อย เพราะเราเพราะเขาไม่ให้ใช้แก๊สเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ วินเทจเท่านั้น
วินเทจเท่านั้น
มึงไม่ได้มาเราซื้อเยอะ
สวยงามอ่ะ
ห้าบาท
ดูดีป่ะ
ก่อนกาแฟสดที่ห้าบาทถ่ายอยู่นั่นแหละกูด่ากูบอกไม่มีช่องติดตามฝากกดไลค์ติดตามด้วย
ไม่กูไม่กูไม่ได้อยากให้ผิดกดไลค์กูอยากได้ได้สักมุกนึง
ที่เอาไม่ มึงไม่บอกว่า มึงไม่บอกว่าช่องไหนอ่ะมึงบอกว่าช่องไหนอ่ะ
ช่องไหนก็ได้
กูได้บอกว่านู่นเลยปากช่องจะช่องไหนอ่ะ แพมแพมแพม ไอ้สัส
เล่นตะกูเครียดเลย ปากช่อง
มาได้ครับ
อร่อยไหม
เช้าเช้าเจอบางเงี้ยสางเลยอ่ะ
เออสัน
ก็ ครับ
ข้าวต้มเป็นไงมั่ง
ก็ให้ดูจานครับ
อ่า
ครับ ว่ามันใหญ่ไม่ใหญ่
อ่า
ใหญ่แค่นี้ผมกินหมด
อื
เออ
ม หมู
หมูไอ้สัตว์เลยนะ
แต่นั่งดูตรงที่น้ำเลยนะเนี่ย
เออนะ อย่าไปคิดลึกนะครับท่านผู้ชม บางสิ่งบางอย่างมันเป็นการแสดงแต่เบื้องหลังเราไม่รู้เบื้องหน้าเราคือการแสดงแต่เบื้องหลังอาจจะไม่ใช่งั้นก็ได้อาจยิ่งกว่านั้นก็ได้
ว่าพอแล้วอ่ะ
แต่
พอแล้วนะ
แต่มึงนั่งพูดเหมือนพระเอกเอวีเลย
อีจื้อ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 
ไม่ใช่บทมึงอีคืออีคือบทคนอื่นเขา
พอละพอละพอละ
หมดละหมดละหมดละ
อย่าเล่นเยอะ
นายชอบไปเอาบทคนอื่นมาพูดเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเลียจานแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาดินี่
พอแล้วแล้ว
ไม่จบ